ผสมสระเดี่ยว 12 ตัวที่เราเรียนมาแล้วนะคะ อา ออ เออ เอีย ไอ เอย เอา โอ อัน เอิน อัน เอิน อูออกเสียงผสมจะออกเสียงเป็นตัววอแหวน เกออู เกออูอัว กัว ออกเสียงแบบนี้ กัว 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 โอเค กวา ควา ฮวา ได้ไหม เกออูอัว กัว เคออูอัว ควา เฮออูอัว ฮวา เตออัว นะคะ ตัวนี้จะออกเป็นอัวอัวนะคะ เนี่ยออกเสียงเป็นอย่างนี้ วอแหวนสระอา ตัวนี้ออกเสียงเป็นอัว หรือเป็นอได้นะคะ อัวอัวนะคะ ตัวนี้เตออูอัวตัว เทออูอัวทัว เนออูอัวนัว เลออูอัวลัว เกออูอัวกัว เคออูอัวคัว เฮออูอัวฮัว อูไอ ไว ออกเสียงเป็นไว แบบนี้ใส่เข้าข้างหน้าเข้าไป เคออู เกออูไอไกว เคออูไอควาย เฮออูไอฮวาย ไกวควายฮวาย ต่อมา อูเอ ออกเสียงเป็นเว เว นะคะ เตออูเอ อูเอ อูเอเว อูเอเว นะ ออกเสียงเป็นวี วี ได้หมดเลยนะคะ เตออูเอตุยนะ เทออูเอทุย เป็นสระอุยอยักษ์ เกออูเอกุย เคออูเอคุย เฮออูเอฮุย ต่อมา อูอัน วัน ใช่ไหม วอแหวน เตออวน ตวน นะคะ ต่อเอาตอเต่าแทนนะคะ วอแหวนนอหนู ตวน เทออูอันทวน เนออูอันนวน เลออูอันลวน เกออูอันกวน เคออูอันควร เฮออูอันฮวน อูอันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมา อูเอิน อูเอิน ออกเสียงเป็นอะไร เวน เวน นะ ออกเสียงเป็นเวน เป็นอุนก็ได้นะคะ เตออูเอิน ตุน นะ เทออูเอิน ทุน เนออูเอิน นุน เลออูเอิน ลุน เกออูเอิน กุน เคออูเอิน คุน เฮออูเอิน ฮุน อวง อวง เกอวง อวง กวง กวง นะ ออกเสียงเป็นกวง เกออวง กวง นะคะ อูวง อวง กวง นะคะ เกออูอังกวง เคออูอังควง เฮออูอังฮวง อูเอิง มันออกเสียงได้นะ เวิง แต่มันไม่มีตัวนี้ อ่ะ ต่อมาตัวอุย เดี๋ยวเป็นคลิปหน้า ขอบคุณพินอิน master เสียงอ่านโดยครูปุ้ย เพจคัดจีนเครือปุ้ย